ดัชนีดอลลาร์สหรัฐนั้นนะครับก็ร่วงลงมากกว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์
เทรดเดอร์อย่างเรา เวลาเป็นเงินเป็นทองและเงินก็เป็นของเรา ไม่ว่าตอนไหนหรือเมื่อไหร่ ถอนเงินได้ทันทีไม่มีค่าคอมมิชชั่น แค่ที่นี่เท่านั้น Exness Born to Trade.
ดัชนีดอลลาร์สหรัฐนั้นนะครับก็ร่วงลงมากกว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลงมาใกล้ที่ เก้าสิบหกจุดแปด
อืม
นะครับซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม นักลงทุนเนี่ยขายทำกำไรแล้วก็ลดการถือครองดอลลาร์ก่อนที่จะมีการประชุมการตัดสินใจดอกเบี้ยในวันนี้นะครับแม้ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีกว่าที่คาดไว้นะครับทั้งยอดค้าปลีกและการผลิตภาคอุตสาหกรรมแต่กลับไม่ช่วยพยุงค่าเงินดอลลาร์ได้นะครับแสดงว่าตลาดเนี่ยให้ความสำคัญกับการลดดอกเบี้ยมากกว่านะครับโดยตอนนี้ตลาดมองเกือบแน่นอนแล้วว่าเฟดนั้นจะลดดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point นะครับสิ่งที่ทุกคนรอดูเนี่ยคือการปรับการคาดการณ์ ดอกเบี้ยใน dot plot นะครับแล้วก็ท่าทีของคุณ Jerome Powell ที่เคยบอกไว้ว่านโยบายตอนนี้เนี่ยยังคงตึงเกินไปแล้วก็การตัดสินใจครั้งต่อไปเนี่ยก็ต้องอยู่กับข้อมูลใหม่ๆโดยเฉพาะตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็ตลาดแรงงานนะครับ
นะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมานะครับตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยที่ก็ออกมาอ่อนแอนะครับกว่าที่คาดการณ์เอาไว้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดแรงงานเนี่ยที่เริ่มส่งสัญญาณตั้งแต่อ่าหลายเดือนก่อนหน้านี้แล้วนะครับมีการชะลอตัวลงเรื่อยๆเลยนะครับรวมไปถึงอ่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ลดลงด้วยนะครับยิ่งทำให้ตลาดนั้นมั่นใจว่าเฟดนั้นน่าจะลดดอกเบี้ยได้นะครับในการประชุมครั้งนี้นั่นเองนะครับแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อสูงยังสูงกว่าที่คาดการณ์เอาไว้นะครับอ่าไปดูกันต่อที่เงินปอนด์นะครับสำหรับเงินปอนด์สเตอร์ลิงนะครับหรือว่าคู่เงินอย่าง
อืม ครับ ครับ
จี ยู ของเราเนี่ยก็มีการขยับมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามหก นะครับก็หลังจากที่มีการแตะระดับต่ำสุดในรอบรายวันก็คือ หนึ่งจุดสามห้าเก้านะครับซึ่งการเคลื่อนไหวในครั้งนี้นะครับอย่างคู่เงินอย่าง
ครับผม
จี ยู เนี่ยก็ทำให้เงินปอนด์นะครับกลับมาอยู่อ่าระดับสูงสุดในรอบกว่า สิบเอ็ด สัปดาห์เลยนะครับแม้ว่ายอดค้าปลีกของสหรัฐนะครับในเดือนอ่าสิงหาคมนะครับยังออกมาดีกว่าที่คาดการณ์เอาไว้นะครับก็ตามที่พี่เอ็มนั้นพูดไปเลยนะครับก็ยังไม่ได้ช่วยหนุนทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นนะครับซึ่งอ่าณตอนนี้เนี่ยตลาดก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการประชุมดอกเบี้ยของเฟดซะมากกว่าเนาะที่จะมีขึ้นในวันที่อ่าช่วงเวลาตีหนึ่งนะครับผม
ครับผม ครับผมขณะที่ฝั่งอังกฤษเองนะครับข้อมูลล่าสุดเนี่ยก็สะท้อนว่าตลาดแรงงานเนี่ยยังคงอ่อนแอนะครับโดยการจ้างงานลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่เจ็ดติดต่อกันซึ่งอาจเพิ่มแรงกดดันต่อ บี โอ อี ได้ก่อนที่จะประชุมในสัปดาห์หน้าเนาะ
อืมนะครับผม
สำหรับฝั่งเงินปอนด์
ครับผม
นะครับส่วนค่าเงินยูโรนะครับก็อ่อนตัวลงเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐโดยคู่เงินอย่าง อี ยู เนี่ยซื้อขายใกล้ หนึ่งจุดหนึ่งแปดหนึ่ง นะครับหลังขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดของรอบปีเลยแถวๆ หนึ่งจุดหนึ่งแปดสอง
อืม
ในช่วงต้นของตลาดยุโรปนะครับถึงแม้จะมีการย่อตัวเนี่ยแต่ตลอดวันก็ยังเป็นบวกขึ้นเกือบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแรงหนุนของดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงก่อนการประชุมเฟดนะครับแต่ในช่วงหัวค่ำเนี่ยมีแรงซื้อกลับมาค่อนข้างมากเลย
อืมใช่นะครับ
ดันให้ คู่เงินอย่าง อี ยู เนี่ยพุ่งทะลุไปเลย
ถูกต้อง
ก็ ทำไฮใหม่
อืม
นะครับ
สำหรับตัวคู่เงินอย่าง อี ยู ของเรานะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ค่าเงินเยนกันบ้างนะครับสำหรับตัวอย่างคู่เงินอย่าง
ครับผม
ยู เจ นะครับก็มีการร่วงลงเป็นวันที่
อืม
สอง ติดต่อกันแล้วนะครับ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้า นะครับ ลดลงราวกว่า ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นระดับต่ำสุดนะครับ นับตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายนนะครับ การอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ยังคงเป็นปัจจัยหลักอยู่นะครับ ที่ช่วยหนุนทำให้ค่าเงินเยนนั้นแข็งค่าขึ้นนะครับ ฝั่งญี่ปุ่นเองนะครับ นักลงทุนเนี่ยก็กำลังจับตาดูการประชุมของ บี โอ เจ ด้วยนะครับ ซึ่งก็มีขึ้นในวันศุกร์นี้นะครับ ว่าจะคงดอกเบี้ยไว้ตามที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้หรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่ตลาดนั้นรอฟังก็คือ
ครับผม
อ่า ท่าทีของคุณคาซุโอะ อุเอดะนั่นเองนะครับ ผู้ว่าการ อ่า ของ บี โอเจนะครับ
บี โอ เจ
ว่าจะมองเศรษฐกิจนะครับในแง่บวกมากน้อยแค่ไหนนะครับ ท่ามกลางการฟื้นตัวนะครับ ที่ยังมีความไม่แน่นอนอยู่นั่นเอง
นะครับ ส่วนการที่เงินเยนแข็งค่ามาได้รอบนี้เนี่ย สะท้อนว่าถึงแรงหนุนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นที่ทรงตัวในระดับสูง ซึ่งช่วยเพิ่มแรงดึงดูดของเงินเยนนะครับในช่วงที่ดอลลาร์เนี่ยถูกขายทำกำไรออกมานะครับ ส่วนค่าเงินดอลลาร์แคนาดานะครับก็มีการแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเช่นเดียวกันนะครับ โดยคู่เงินอย่าง ยู แคด นั้นอ่อนค่าติดต่อกันเป็นวันที่สองแล้วนะครับ
อืม
ล่าสุดซื้อขายประมาณ หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่ นะครับ ลดลงเกือบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อา
ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนเลย ซึ่งแรงหนุนหลักเนี่ยมาจากการอ่อนค่าของดอลลาร์เนาะในภาพรวมนะครับ
ใช่นะครับ
มากกว่าปัจจัยภายในประเทศ
ถูกต้อง
นะครับส่วนฝั่งแคนาดาเอง รายงานเงินเฟ้อเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ออกมาแบบผสมผสานกันเลย
อืม
นะครับ ซึ่ง ซี พี ไอ ทั่วไปชะลอลงเหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปีนะครับ ต่ำกว่าที่คาดการไว้เล็กน้อย ขณะที่ Core ซี พี ไอ นั้นยังทรงตัวอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สะท้อนว่าแรงกดดันด้านราคาเนี่ยยังคงเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็สูงกว่าเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ของ บี โอ ซี นะครับ แม้จะไม่ค่อยเร่งตัวชัดเจนก็ตาม
ซึ่งตลาดเนี่ยก็มองอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าบี
ครับผม
โอ ซี นั้นอาจจะลดดอกเบี้ยได้นะครับ ยี่สิบห้า basis point
อืม
ก็จะมีประกาศขึ้นก่อน อ่า เฟดนั่นเองนะครับ
ครับ
จะมีวันนี้แหละ
อืม
นะครับ แล้วก็อีกเพิ่มเติมนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันก็น่าจะมีการถ้อยแถลงข่าวเหมือนกันเนาะสำหรับตัวผู้ว่าของ
ครับผม
บี โอ ซี นะครับก็ต้องรอติดตามดูนะครับว่าท่าทีของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ ครับผมก็นี่ก็คือข่าวนอกตารางทั้งหมด
อืม
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวในตารางกันบ้างว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับผม
นะครับ วันนี้นะครับวันพุธที่ สิบเจ็ด
อา นะครับ
นะครับ ก็เริ่มกันที่เวลาบ่ายโมงเลยนะครับก็จะมีเงินเฟ้อของอังกฤษ
ครับผม อืมใช่
นะครับซี พี ไอ นั่นเอง ก็คาดว่าตัวเลขเนี่ยจะออกมาอยู่ที่เท่าเดิมเลย
ใช่นะครับก็คือ
นะครับ
สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ก็ยังเป็นตัวเลขที่สูงอยู่นะครับก็ต้องรอติดตามดูว่าตัวเลขนี้จะออกมาแบบไหนเนาะถ้าตรงตามที่คาดการณ์เอาไว้เนี่ยก็ทำ
ครับผม อืม ครับ
ทำให้ บี โอ อี นั้นหนักใจอยู่พอสมควรในการลดดอกเบี้ยนะครับผม
อืม ครับผม
ส่วนพระเอกของเรานะครับ อ่า อ่ะ ต้อง ก็ต้องบอกก่อนว่ามี บี โอ ซี ก่อนแล้วกันนะครับเวลา
ครับ
สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับ
อืม
ส่วนดอลลาร์แคนาดานะครับ อย่างที่เราได้รายงานไปก็คือการประชุมดอกเบี้ยของเขานะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์เอาไว้ว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับที่
ครับผม อืม
ยี่สิบห้า basis point
Basic Point
นะครับผม ส่วนพระเอกของเรานะครับวันนี้ อะ ก็คือเฟดของเรานั่นเองนะครับผม
ใน ครับ
อ่า ตลาดเนี่ยก็ยังคาดการณ์เอาไว้เหมือนกันนะครับที่ ยี่สิบห้า Basis Point นะครับ แต่ว่า อ่า เรื่องลดดอกเบี้ยเนี่ย เหมือนจะตลาดเนี่ยน่าจะฟันธงไปแล้วนะครับว่าน่าจะลดดอกเบี้ยจริงแต่
ครับ
เท่าที่ตลาดมองนะครับ น่าจะไปจับตาดูกับท่าทีของคุณ Jerome Powell เสียมากกว่านะครับว่าจะมี
อืม
เอ่อ นโยบายการเงินนะครับ หรือว่าท่าทีถ้อยแถลงการณ์ยังไงเกี่ยวกับ อ่า เศรษฐกิจในอนาคตนะครับ
ก็มาคอยติดตามกันดู
อืมใช่นะครับ
นะครับสำหรับการประกาศดอกเบี้ยวันนี้ไม่แน่นะ วันนี้ทางทีมงานเราเนี่ยอาจจะมีไลฟ์
โอ้ ยาวเลยใช่ไหม
ช่วง
แต่ว่า
ประมาณ
อ่า ช่วงเวลาตีหนึ่งเนี่ยคิดว่า ทีมงานของเราน่าจะสับเปลี่ยนกันนะครับ
ครับผม
น่าจะมีการเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลา สองทุ่ม แล้วแหละนะครับน่าจะยาวเลยนะครับ
อืม
อืม นะ
ก็มา เพราะวันนี้มีข่าวเยอะเนาะ
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็น
นะครับ
บี โอ ซี หรือว่าเฟด
อา ถูกต้องนะครับ
เองนะครับเรื่องการประกาศดอกเบี้ย
ก็ติดตามได้ อืมนะครับ
เนาะ
ถือว่าเป็นข่าวใหญ่อยู่พอสมควร แล้วก็เป็นข่าวหลัก
อืม
ๆ ของ อ่า
ตลาดการเงินโลกเลย
โลกการใช่ตลาดการเงินโลกเลยนะครับ
ครับผม ก็ทีนี้เราไปดูการวางแผนกันเลยนะครับ
อืม
ว่าวันนี้จะวางแผนอย่างไรได้บ้าง
ครับผม
สำหรับคู่เงินอย่าง อี ยู
อืมนะครับ
นะครับเราก็เป็นไงน้องทอม
คือตอนนี้เนี่ย
<chuckles>
ไปแล้วนะครับ เขาไม่รอเราแล้วนะครับ
ใช่ <coughs> อันนี้แบบไม่มีย่อเลย
ไม่มีเลยนะครับ
เออเรากะแบบย่อลงมาก่อน
เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยไป
อา
<chuckles> ก็คือยอดค้าปลีกออกมาปุ๊บ ไปเลยนะครับ
ใช่
นะครับ
นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่า เออ ตอนแรกยอดค้าปลีกเนี่ย ไม่ ไม่คิดว่าจะออกมาดีกว่าที่คาดไว้
ใช่นะครับ
เนาะ แล้วก็ เอส แอล ไปก็ไม่เป็นไร
อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้จุด stop loss ของเราเนี่ย เป็นจุดเข้า
อะนะครับก็
นะครับก็คือประมาณครึ่งแท่ง
อืม
ของ
ของ อ่า แท่งแรงซื้อ
ที่เขาเบรกไป
ใช่ แรงซื้อกลับนะครับ
นะครับ แต่โซนนี้ก็น่าสนใจนะ
ก็ถือว่าเป็นอีกโซนหนึ่งแล้วกัน ถ้ามีการหลุดลงมาแรง ๆ นะครับ โซนข้างล่างก็ยังพอรับไหวอยู่นะครับ ถ้าจะ อ่า ถ้าจะ buy อีกรอบหนึ่ง
ก็ให้ไว้สองแนวทางแล้วกัน
อืม นะครับ
นะครับ โซนแรกนะครับ คือเราจะ buy limit บริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งแปดสามสาม
อืมครับผม
นะครับส่วนโซนที่สองนะครับ ก็บริเวณที่เขาเบรกขึ้นไป
ใช่นะครับ
นะครับที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ถึง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดแปด
อะ
นะครับโซนนี้ก็ยังเป็นโซนน่าสนใจ
นะครับ
แต่โซนที่สองเนี่ยมันอาจจะไกลไปหรือเปล่านะครับ
ใช่นะครับ
เพราะว่าเขาเบรกไปค่อนข้างแข็งแรงเลย
อืม ถูกต้องนะครับ
นะครับซึ่งครึ่งแรก เอ้ย แท่ง แท่งแรกเนี่ย เราใช้สักครึ่งแท่งก่อนละกัน
อืม ครับผม
นะครับ อันนี้เผลอๆเนี่ย ไอ้ครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่รู้จะลงมาถึงไหม
เผลอ ๆ นี่มาไม่ มาไม่ถึงนะ แล้วก็อาจจะไปต่อเลยก็ได้นะสำหรับตัว
อืม
อี ยู เนาะ
นะครับ ส่วน เอส แอล นั้นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้า
ครับผม
นะครับ ประมาณนี้
สำหรับโซนที่สองนะ แต่ว่าถ้าโซนแรกเนี่ย เอส แอล เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่หลุดเกินแถวๆ หนึ่งจุดหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ
อืม
อ่า สำหรับโซนแรกเนาะ
ครับ เพื่อนจะงงไหม
อันนี้คิดว่าไม่น่างงนะ เพราะว่าปกติเราก็จะวาง เอส แอล แบบ หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง อะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ มีสองแผนเนาะ
ครับผม
ปึ๊บ ส่วนแผนที่สอง เอ้ยไม่ใช่
อ่ะ
ส่วนคู่เงินอย่าง จี ยู
ใช่นะฮะ
นะครับตอนนี้เออ เราก็มาถึงโซนนี้แล้ว
ปึ๊บ อืมนะฮะ
นะครับ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้น ที พี แล้วกันนะครับเราเก็บ
ใช่นะครับ
เก็บสั้นไปก่อนช่วงนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันยังไม่แน่นอนนะครับซึ่งตลาดการเงินเนี่ย
ใช่
มันต้องดูหลายๆปัจจัยนะครับถ้าสมมติ
ถูกต้องนะครับ
เออ เราเล่นสั้นได้ก็
เก็บสั้นไปก่อน
เก็บสั้นไปก่อน แล้วก็ค่อยมาดู
อ่าภาพใช่
ท่าที
ภาพรวมใหญ่
ของ นโยบายอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม นะครับ
อ่ะ ตอนนี้เรารอ ที พี อย่างเดียวเนาะ
ถูกต้องนะครับผม
ครับ
ส่วนใครที่ยังไม่มีแผนก็ยังใช้แผนเดิมก่อนแล้วกันนะครับ
แล้วก็ อืม ใช้แผนนี้แล้วก็ถ้าหากว่าราคาปรับตัวลงมาเนี่ย โซนนี้ก็น่าสนใจ
ใช่
ที่จะ buy limit ขึ้นไป
ถูกต้องนะครับ
นะครับ ยู เจ
อ่า ยู เจ
เหมือนเดิมเลย
ยังอยู่ในกรอบนะ แต่ว่าเหมือนจะทำทรงลงมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ
อืม ก็เหมือนจะอยู่ในกรอบนะครับ แต่ถ้าเบรกไปได้เนี่ย มีสิทธิ์ลงต่อ
ถูกต้องนะครับ
นะครับแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าด้านบนเนี้ยอาจจะเล่นอยู่ในกรอบก่อนก็ได้
ไป
แต่ต้องมารอดูท่าทีของ บี โอ เจ วันศุกร์ด้วย
ใช่
แล้วก็เฟดวันนี้ก็อาจจะพุ่งแรง
อืมเป็นไปได้นะครับ
นะครับ อาจจะเบรกไปเลยก็ได้
ถูกต้อง
นี่
นะครับ
ถึงโซนหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้าเจ็ดเนี่ย
อืม
ก็อาจจะมาถึง แต่ถ้าเขายังอยู่ในกรอบก็เล่นในกรอบไป
ในกรอบไปก่อนใช่นะครับ
เนาะ
ไปดูกันต่อที่ ยู แคท นะครับยู
อ่า
แคทก็เข้าโซนนะครับ
เข้าโซนแล้ว
ตอนนี้รอลุ้นแค่ว่าจะมีแรงซื้อกลับมาไปถึง ที พี หรือเปล่านะครับ
ครับผม ก็รอลุ้น ที พี อย่างเดียวเลย
ใช่นะ
นะครับสำหรับ ยู แคท ก็ยังใช้แผนเดิมอยู่
อืม
เนาะ ปึ๊บ แต่ถ้าเขาพุ่งแรงเนี่ย โซนนี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับที่หนึ่งจุดสามเจ็ดเก้าหก
ใช่นะครับ
นะครับ ถึง หนึ่งจุดสามแปดหนึ่งหก นะครับ ถ้าหากว่าราคา อันนี้นี่คือเราใช้แผนเดิมนะ ก็คือรอลุ้น
อืม
ที พี แต่ถ้าหากราคาพุ่งแรงเนี่ย เราจะใช้จุดนี้เป็นจุดเซลล์อีกสักรอบหนึ่งครับ
อ่ะ มาดูกันต่อที่ ยูฟรัง ยูฟรังนี่ก็ถือว่า อ่า เอส แอล ไปนะครับ เอส แอล ไป
ครับผม ยูฟลัง ยูฟังเนี่ยเบรก โอ้โห
ลงไปเยอะนะ
เบรก เบรกเหมือน อี ยู เลย
ใช่ ใช่นะครับ
เนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย
เหมือนแรงซื้อกลับเข้ามานิดนึงนะฮะ
อ่า ครึ่งแท่ง
สักครึ่งแท่งไป
นะครับ ครึ่งแท่งนี้นะครับ ใช้เป็นแนวต้านได้
อืม
นะครับเพื่อนๆ เอาว่าใครยัง ยังไม่รู้นะ
ลองดูได้
ก็ ใครรับความเสี่ยงได้เนี่ย ลอง follow buy ไปเลย
อืมนะครับ
นะครับแล้วก็ ที พี อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดแปด
ครับผม
นะครับ เอส แอล อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดสาม
อา
นะครับ
นะครับ หรือถ้าใครที่ไม่มั่นใจว่าจะ buy ขึ้นไปดีนะครับแต่ว่า
อืม
เอ่อ แต่อยากลองดูสักยูฟรังเนี่ย เออ ว่ามันจะยังไงก็ลองใช้แนวต้านตรงครึ่งแท่งตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ
อ่า
อ่ะ มีสองแผนนะครับ ส่วน ที พี เนี่ยก็โลเดิมนะฮะ ก็คือ ศูนย์จุดแปดหก ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับตัวฝั่ง
ใช่
sell เนาะ
ครับผม
อ่ะ เอส แอล ฝั่ง sell ก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ
ครับ ไปต่อที่ เอ ยู
อ่ะ เอ ยู นะครับ ลงมาไม่ถึงนะฮะ
อืม ลงมาไม่ถึง แต่ก็ยังคิดว่ายังใช้โซนเดิมได้
ครับผม
นะครับ ถ้าหากว่าเขารับอยู่ ให้ไว้ สอง โซนเนาะ
อืมนะฮะ
ก็คือถ้าราคามีการปรับตัวลงมา ไม่รู้จะปรับตัวลงมาไหมเนี่ย <chuckles>
แต่ก็ <tsk> ดูไกลอยู่มันก็พอสมควรนะ เพราะว่าเขาไต่ขึ้นไป
เออ
<tsk> หลายวันแล้วอะนะครับ
อ่ากลัวแบบเบรกไปเลย
ช ใช่นะฮะ
เนาะ ก็มี สอง โซนแล้วกันที่น่าสนใจสำหรับใครที่ยังไม่มีไม้
อืม
นะครับ ถ้าหากว่าเขาลงมารับ
ครับผม
นะครับ ที่ ศูนย์จุดหกหกห้าสอง นะครับถึง
อา
ศูนย์จุดหกหกสามห้า
อืม
คือโซนแรกนะครับ ที่ราคาจะลงมาทดสอบ ส่วนโซนที่สองนะครับ
ใช่
อยู่ที่ ศูนย์จุดหกหกหนึ่งเก้า ถึง ศูนย์จุดหกห้าเก้าเก้า
ครับผม
นะครับ ประมาณนี้ ถ้ามาโซนแรกเนี่ย ที พี หนึ่ง เนี่ยก็อยู่ที่ไฮเดิมก่อนนะครับ ที่ ศูนย์จุดหกหกแปดสาม อันนี้คือของโซนแรกเนาะ
อืม ครับผม
ส่วนโซนที่สองเนี่ยก็ อัน อันเดียวกัน
ใช่นะครับ ถ้าลงมาขนาดนี้น่าจะไปต่อได้นะครับ
อืม ปึ๊บ
คือมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าลองพิจารณากันดูแล้วกันว่าจะ
ครับผม
ที พี กันประมาณไหนเนาะ
อืม ส่วน เอส แอล นั้นนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้าเจ็ด นะครับสำหรับโซนที่สอง
อืม ครับผม
ส่วน เอส แอล โซน โซนที่สองเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกหกศูนย์ประมาณนี้
อืม นะฮะ
ครับ งงกันไหม
คิดว่าไม่น่างง เพราะเราให้ สอง แผนนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้า
โอเค
อ่า ถ้าแผนแรก เอส แอล ศูนย์จุดหกห้าเจ็ด ดีนะ พอร์ตน่าจะแตกก่อน <chuckles>
<chuckles> ก็ พิจารณากันดูแล้วกัน
อืมพี่ลองพิจารณากันดูนะครับ
นะครับ ไปต่อกันที่ เอ็น ยู
อ่า เอ็น ยู นะครับ
เออ เอ็น ยู นี่เข้า
ถือว่าเข้าโซนไหม?
ลงมารับอยู่
อ่า ลงมา
นิดนึง
นิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเกี่ยวอยู่นะครับ ถ้าใครที่
ใช่
อ่า ตั้ง Buy Limit กันไว้นะครับ
แล้วก็ ที พี เป็นที่เรียบร้อย
อืมใช่นะครับ
นะครับก็ยังใช้โซนเดิมได้นะครับ แล้วก็ แผนการเทรดน่าจะคล้ายๆกัน
ครับผม
นะครับ โซนแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าหกนะครับ
อืม
ถึง ศูนย์จุดห้าเก้าสี่ นะครับโซนที่สองอยู่ที่
ครับ
ศูนย์จุดห้าเก้าสาม ถึง ศูนย์จุดห้าเก้าหนึ่ง
อืม นะฮะ
นะครับ ที พี ก็อยู่ที่ ไฮเดิม
ใช่นะครับ
ศูนย์จุดห้าเก้าแปด
ครับผม
นะครับ เอส แอล อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปดเก้าเก้า
ครับผม
ประมาณนี้เลย ส่วน อันนี้คือ เอส แอล <laughs> เดี๋ยวเอา
โซน
เอส แอล แผ่นแรกก่อนนะ
อา
เอส แอล แผ่นแรกก็คือ ศูนย์จุดห้าเก้าสองนะครับ
หรือว่าโซนที่ สอง นี่แหละแต่ว่าถ้าเราอ่า
ใช่หรือโซนที่สอง
สมมุติถ้าเรามาแก้ไม้ในโซนที่ สอง เอส แอล เนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าแปดเก้า
อืม
นะครับ
สมมุติอะถ้ามาลงมา อ่ะ พอร์ตเพื่อนมี หนึ่งร้อยเหรียญอะ
อา อาสุ
อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งอันเนี้ยสามารถเปิด
เออ เปิด สองไม้ได้อาเปิด
เปิดได้นะสองไม้ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
สอง ไม้ได้
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
อา ได้ อย่างงี้
เออ
ก็ลองตั้ง เอส แอล กันดูนะครับ
ครับ
หรือว่าจะไม่ เอส แอล ตามที่เราบอกก็ได้นะครับ จะไปตั้ง เอส แอล ไกลกว่านี้ก็ได้นะครับ ตามที่พอร์ตของตัวเองเนี่ยเอ่อรับไหวนะครับ
รับไหว ครับผม
อะ จะประมาณนี้นะครับ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่าลืมดูข่าวเฟดด้วยนะครับ ว่าจะออกมาแบบไหนเนาะ สำหรับตัวดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่า ดี เอ็กซ์ วาย ณ ปัจจุบันเนี่ย ราคาเนี่ยมีการหลุดที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เหมือนจะมีแรงซื้อแถวๆ
อืม
เก้าสิบหกจุดเจ็ด อ่า ได้นะครับ แต่ว่าต้องรอดูนะว่าจะมีการแถลงการ อ่า แถลงข่าวอย่างไรนะครับ ของประธานเฟดอย่างคุณ Jerome Powell นะฮะ
ก็เขาลงมาได้อีก เก้าสิบหกจุดสาม
ใช่นะครับ คือ
ถึงจะ อ่ะ ถ้าสมมุติเราดูจาก อาร์เอสไอ
อ่าตัวเอส
เนี่ย
ไอ
ถึงจะมีการหักหัวขึ้นนะครับ แต่อย่าลืมว่าเขายังอยู่ในโซน Oversold
ใช่นะครับ
นะครับซึ่งโซน Oversold เนี่ยมี สอง แบบนะครับ ก็คือมันมีแรงขายมากเกินไปก็จริง แต่เขาก็ยังไปต่อได้
ใช่ ถูกต้องนะครับ
นะครับ อืม
ก็ต้องรอดูนะครับว่า เอ่อ ตรงไหนเนี่ย โซนไหนเนี่ยที่คิดว่าน่าจะมี ต้อง เอาจริงๆอะ ต้องรอดู Price Action ด้วยนะในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับว่าจะ
ครับ
เอ่อ มีแท่ง confirm อะไรหรือเปล่าที่จะมีการกลับตัวละกันนะครับ ในส่วนนี้ อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ อ่า หาเพื่อนเทรดนะครับระหว่างช่วงที่ข่าวออกนะครับ
อืม
ก็อย่างที่เราบอกไปนะครับ ว่าจะมีโค้ชหลายๆท่านนะครับ ออกมา อ่า ไลฟ์สดนะครับ คิดว่าน่าจะไลฟ์สดยาวๆเลยจนถึง อ่า ก่อนที่จะมีการประกาศดอกเบี้ยของเฟดนั่นเองนะครับผม
ครับผม
นะฮะ ในวันนี้นะครับที่นา Forex นะครับ เราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ข่าวจะมีอะไรนะครับหรือว่าแผนการเทรดจะเป็นอะไรนะครับ
อืม
ก็ติดตามเราได้ใหม่นะครับ เราสองคนต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
uhas ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด